สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 9:19 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกทรงเป็นประธานงานวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครบ 138 ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าขึ้นเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2430 ณ บริเวณพระราชวังสรานรมเรียกว่าคาเดตสกูลและโรงเรียนทหารสรานรม ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ย้ายมายังที่ตั้งปัจจุบันและได้รับพระราชทานนามใหม่ โดยได้พัฒนาหลักสูตรการศึกษาทางทหารที่ทันสมัยสอดคล้องกับนโยบายการศึกษาแห่งชาตินโยบายกองทัพบกและสถานการณ์ประเทศซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการให้นักเรียนในร้อยสังกัดอยู่ในหน่วยรักษาพระองค์อันแสดงถึงความไว้วางพระราชฤทัยเช่นเดียวกับการถือกำเนิดของเหล่ามหาดเล็กหลวงในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าเป็นสถาบันการศึกษาทางทหารระดับอุดมศึกษาผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลักให้กับกองทัพบกเพื่อพัฒนาประเทศและปกป้องอธิปไตยของชาติมีหลักสูตรการศึกษาระยะเวลา 5 ปีในหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต 5 สาขาวิชาหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต 3 สาขาวิชาและหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต 2 สาขาวิชานอกจากนี้นักเรียนในร้อยยังได้รับการฝึกภาคสนามกับหน่วยทหารและศูนย์การฝึกตามเหล่าสายวิทยาการต่างๆเมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้รับพระราชทานยศเป็นว่าที่ร้อยตรีบรรจุเข้ารับราชการในหน่วยต่างๆ ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษและศาสตราจารย์เกียรติคุณโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าโดยพระราชทานเงินเดือนทั้งหมดที่ทรงรับราชการเป็นเวลา 35 ปีเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาและพัฒนาโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าปัจจุบันมีนักเรียนในร้อยชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 5 รวม 1,364 นาย เวลา 14:30 น.เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทรงเป็นองค์ประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการบริหารมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี 2567 ซึ่งได้พิจารณาวาระสำคัญเช่นรายงานกิจการของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิในรอบปี 2567 เช่นการจัดรัฐพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและรัฐพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพการดำเนินงานศิลปวัฒนธรรมเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้แก่โครงการสืบทอดศิลปวัฒนธรรมด้านนาฏศิลป์ดุริยางคศิลป์และคีตศิลป์โครงการสืบทอดศิลปวัฒนธรรมด้านทัศนศิลป์งานช่างสิบหมู่สาขาช่างศิลป์ไทยโครงการทุนการศึกษาศิลปวัฒนธรรม รายงานการดำเนินงานของอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยอุทยานร2อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์เรือนไทยทั้งสองหลังในอุทยานการจัดสร้างพระบรมรูปหล่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยขนาดองค์จำลอง การบูรณะวัดอัมพวันเจติยารามนิวาสถานเสด็จพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระปรางขึ้นบริเวณที่เป็นสถานที่พระบรมราชสมภพของสมเด็จพระบรมชนกนาถอยู่ด้านหลังพระอุโบสถวัดเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชสรีรางคารและพระบรมอัฐิบางส่วนของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและรายงานการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประจำปี 2568
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมโดยเป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานหนังสืออุปกรณ์กีฬาและสิ่งของจำเป็นแก่โรงเรียนเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงเอาพระราชฤทัยใส่ในชีวิตความเป็นอยู่รวมถึงสุขอนามัยขั้นพื้นฐานและการโภชนาการที่ดีของเด็กและเยาวชนในสถานศึกษาโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงสุพรเพ็ญหลวงเทพนิมิตรเป็นประธานเชิญหนังสืออุปกรณ์กีฬาและสิ่งของจำเป็นไปมอบแก่นักเรียนคณะครูบุคลากรโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัยเขตคลองสามวาจำนวน 2,816 คน หนังสือพระราชทานเป็นหนังสือที่จัดพิมพ์ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อให้นักเรียนมีแหล่งข้อมูลในการค้นคว้าและทราบถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประสบนิกรทุกหมู่เหล่า รวมทั้งมียาสามัญประจำบ้านสำหรับห้องพยาบาลอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์ทำความสะอาดและเครื่องทำน้ำเย็น โอกาสนี้นักเรียนคณะครูและบุคลากรร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีพระแม่ไทยอย่างกึกก้องด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบัน จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญหนังสืออุปกรณ์กีฬาและสิ่งของจำเป็นรวมทั้งไอศกรีมพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนคณะครูบุคลากรโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยา 2 เขตคลองสามวาจำนวน 2,604 คน หนังสือพระราชทานอาทิบารมีพระแม่ป้องปกพื้นธรณินประเพณีไทยในขุนช้างขุนแผนเจ้าฟ้าธรรมทิเบศในหลวงกับเด็กและเยาวชนรวมถึงยาสามัญประจำบ้านอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์ทำความสะอาดและเครื่องทำน้ำเย็น โอกาสนี้นักเรียนครูและบุคลากรต่างร่วมใจกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีดังกึกก้องด้วยความจงรักภักดี พร้อมทั้งพระราชทานเลี้ยงไอศกรีมและน้ำดื่มน้ำสมุนไพรจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญหนังสืออุปกรณ์กีฬาและสิ่งของจำเป็นไปมอบแก่นักเรียนคณะครูบุคลากรโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีจำนวน 2,546 คนโอกาสนี้นักเรียนและครูได้ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีดังกึกก้องด้วยความจงรักภักดี โอกาสนี้ทางโรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมโครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ด้วยพร้อมทั้งพระราชทานเลี้ยงไอศกรีมแก่นักเรียนครูและบุคลากรยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการดูแลพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าให้มีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีโภชนาการที่ดีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารแก่เด็กเยาวชนในสถานศึกษาและสถานสงเคราะห์มาโดยตลอด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ราชการจังหวัดต่างๆเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบตรีปรพัฒน์จันทรสิบเอกชนินบุญจองพลทหารสุวรรณภูมิด้วงรักษาและพลทหารพระดอนศรีสวัสดิ์กำลังพลซึ่งได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ส่วนที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปิยะปิจนำผู้ราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบโทนริชาศรีเมืองบุญและพลทหารพงเพชรมันหินราชกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีรับมอบระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบโซลาร์โฮมให้กับโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรีภายใต้มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ที่ทำเนียบองคมนตรีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีรองประธานกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีรับมอบระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบโซลาร์โฮมจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำหรับใช้ในโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรีภายใต้มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยในปี 2567 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบโซลาร์โฮมให้กับชุมชนในพื้นที่บ้านจักแกตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี 221 ครัวเรือน และในปี 2568 ถึง 2569 มีแผนการสนับสนุนเพิ่มเติมให้กับชุมชนในพื้นที่บ้านไล่โว่บ้านทิไล่ป้าและบ้านจักแกตำบลไล่โว่ 371 ครัวเรือนโดยได้ดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานปลอดภัยเพียงพอต่อความจำเป็นในการใช้ไฟฟ้าทั้งในช่วงกลางวันและกลางคืนอันจะช่วยชุมชนเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นตลอดจนช่วยเติมเต็มความหวังและโอกาสให้กับเด็กได้มีไฟส่องสว่างในการอ่านหนังสือและทำการบ้านในช่วงเวลากลางคืนทำให้วิถีชีวิตของชุมชนได้รับการยกระดับด้วยพลังงานสะอาด
ช่วงนี้ขอเชิญชมเพจ